เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะนิดาก็จะเริ่มถักนะคะ โซ่จำนวน 62 โซ่นะคะ เพิ่มลดนะคะ ทีละ 14 โซ่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะติดเข็มกลัดไว้ที่โซ่หลักที่ 62 นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักแถวแรกกันเลยนะคะ เราก็จะถักโซ่ 3 นะคะ เพิ่มขึ้นมาค่ะ
จากนั้นนะคะ
ถัก F ค่ะ ลงหลักถัดไปเลยนะคะ F ตัวแรกเนี่ยจะเป็นหลักที่ 2 นะคะ เนื่องจากโซ่ 3 ที่ขึ้นต้นแถวเป็นหลักที่ 1 ค่ะ อันนี้ F ตัวที่ 2 นะคะ 3 ค่ะ 4 นะคะ 5 ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 6 หลักแล้วนะคะ รวมกับโซ่ 3 ที่ขึ้นต้นแถวค่ะ พอเราถักได้ครบทั้งหมด 62 หลักนะคะ และเราถักโซ่ 3 ขึ้นมาค่ะ จากนั้นถัก F นะคะ อีก 5 หลักค่ะ รวมกับโซ่ 3 ที่ขึ้นต้นแถวจะเป็นทั้งหมด 6 หลักนะคะ จากนั้นหลักที่ 7 เราก็จะถัก F 2 ตัวลงในหลักเดียวค่ะ ต่อไปก็ให้ทุกคนดูตามแพทเทิร์นเลยนะคะ แล้วเราไปถักต่อกันเลย อันนี้นะคะ นิดากำลังถัก F 2 ตัวในหลักเดียวนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ถัก F นะคะ ไปอีก 6 หลักนะคะ เราก็นับ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ พอ 7 นะคะ เราก็ถัก 2 ตัวในหลักเดียวนะคะ ก็ถึงตัวสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ จบด้วยตัว F ค่ะ อันนี้เป็นแพทเทิร์นแถวที่ 2 นะคะ เราจะเริ่มต้นโดยการถักโซ่ 3 ค่ะ จากนั้นถัก F 5 หลักนะคะ ต่อไปถัก F 2 ตัวในหลักเดียวค่ะ 2 ครั้งนะคะ ตรงที่เป็นสีเขียวอ่อนนะ และก็ถักแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ เดี๋ยวไปดูการทำกันเลยแถวที่
เรามาเริ่มถัก
2 โดยการถักโซ่ 3 นะคะ จากนั้นพลิกงานกลับค่ะ และถัก F นะคะ ลงหลักหนึ่งค่ะ เราจะถัก F นะคะจำนวน 5F นะคะ ตัวนี้ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ค่ะ ตัวที่ 4 นะคะ ตัวที่ 5 ค่ะ นี่นะคะ พอถึงตัวที่ 6 นะคะ จะเป็นหลักที่ 7 นะคะ เราก็จะดูตามแพทเทิร์นนี้เลยค่ะ ถัก F 2 ตัวในหลักเดียวนะคะจำนวน 2 อันนะคะ ค่ะ อันนี้เนาะก็ดูตามแพทเทิร์นไปเลยนะคะทุกคน นิดาอาจจะไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดนะคะ ถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ถัก F ตัวสุดท้ายลงบนโซ่ที่ 3 ได้เลยค่ะ ก็จบแถวที่ 2 แล้วนะคะ ถักแถว 2 เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะขึ้นแถวที่ 3 นะคะ เราจะเริ่มต้นโดยการถักโซ่ค่ะ ตรงนี้นะคะ และถัก x 5x ค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนสีไหมเป็นสีแดงนะคะ ถักโซ่ 1 ค่ะ และถัก 6F นะคะ ลงในหลักเดียวกันตรงนี้ค่ะ และถักโซ่ 1 อีกครั้งนะคะ และถัก X ต่อไปค่ะ ในสีเขียวนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย พอเราทำจบแถวที่ 2 แล้วนะคะ จากนั้นเราถักโซ่ 1 นะคะ ติดเข็มกลัดไว้ตรงโซ่ที่ 1 ในจุดที่เราเริ่มต้นค่ะ พลิกงานกลับนะคะ และถัก x ค่ะจำนวน 5x ค่ะ ค่อยๆไล่นะคะ จากตรงนี้ก่อนเลยค่ะ มันจะตรงกันกับแถวที่ 2 นะคะ x ตัวที่ 1 ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ค่ะ นี่นะคะ x ตัวที่ 5 ค่ะ พอตัวที่ 5 นะคะ ก็คือ 6 หลักนะ รวมโซ่ 1 ด้วยนะคะ ที่ขึ้นต้นแถว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไหมสีแดงนะคะ และถักลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไหมสีแดงนะคะ ตอนเรารวบตัว x ตรงนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็ดึงสีเขียวให้แน่นนิดนึงนะคะ ให้มันรัดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ถักโซ่ 1 นะคะ ตามแพทเทิร์นที่ดาขึ้นให้ดูตอนแรกนะ จากนั้นค่ะ เราก็จะถักลงตรงกลางนะคะ ตรงที่ดาขึ้นภาพให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถักลงไปเลยค่ะ พันหัวเข็มนะคะ และควักไหมขึ้นมานะคะ เหมือนเราถัก F นะคะ ปลด2ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ยังไม่รวบค่ะ เราจะถักแบบนี้ 6 ครั้งนะคะ อันนี้คือครั้งที่ 2 ค่ะ ปลด2นะคะ พันหัวเข็มค่ะ จิ้มลงค่ะ ครั้งที่ 3 นะคะ ปลด2ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลง ดึงขึ้นมาปลด2ค่ะ 4 แล้วนะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลง ดึงขึ้นมา แล้วก็ปลด2ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลง ดึงขึ้นมานะคะ และปลด2ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ จะมีเส้นไหมอยู่ด้านบนนะจำนวน 7 เส้นนะคะ จากนั้นเรารวบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ล็อกไหมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ ติดเข็มกลัดแล้วนะคะ จากนั้นถักโซ่1ค่ะ ต่อไปนะคะเราถัก X นะคะให้ตรงกับตัว F ตัวนี้นะคะ ที่เป็น F ตัวเดียวหลักเดียวนะคะ ค่ะ X ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ นับเป็น1หลักค่ะ อันนี้หลักที่2นะคะ หลักที่3ค่ะ หลักที่4นะคะ หลักที่5ค่ะ หลักที่6นะคะ ก่อนรวบให้เปลี่ยนเป็นไหมสีแดงก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ พอเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ดึงไหมสีแดงเข้ามาค่ะ ต่อไปถักโซ่1นะคะ จากนั้นค่ะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ถัก F นะคะ ลงไปกึ่งกลางระหว่าง F 2 ตัวในหลักเดียวนะคะ เหมือนตัวก่อนหน้านี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รวบเหมือนเดิมค่ะ ล็อกค่ะ และติดเข็มกลัดไว้นะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะ ให้จบแถวเลยค่ะ ตัวสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ ตรงนี้นะคะเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เราถัก x นะคะ ให้ตรงกับตัว f แถวที่2นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ x ตัวที่1 x ตัวที่2ค่ะ x ตัวที่3 x ตัวที่4นะคะ ตัวที่5ค่ะ ตัวที่6นะคะ จะถักลงบนโซ่3นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่3ค่ะ แถวที่4นะคะ เราจะเริ่มถักโซ่1ค่ะ จากนั้นพลิกงานกลับและถัก x 5 x นะคะ ให้ตรงกับหลักก่อนหน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะ6ตัวค่ะ ลงบนหลักที่เราติดเข็มกลัดตอนรวบตัวสีแดงนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ ถักโซ่1ค่ะ แล้วก็ติดเข็มกลัดไว้ก่อนเนาะ ต่อไปนะคะ ก็พลิกงานกลับค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะสังเกตเนาะหลักที่เราถักไว้ค่ะ 5x นะคะ เราก็ถักลงไปเลยค่ะ 1นะคะ 2ค่ะ 3 4 นะคะ ค่ะ จากนั้นตัวที่5เนี่ยค่ะ ถักลงไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ 5 5x นะคะ ทั้งหมด 6 หลักรวมกับโซ่1ที่ขึ้นต้นแถวนะคะ ต่อไปค่ะ ปลดเข็มกลัดออกเลย และเราถัก F นะคะ 6F เลยค่ะ ลงไปแทนที่ที่เราติดเข็มกลัดนะ พอเราได้ครบ 6F นะคะ จากนั้นเราก็ถักต่อไปเลยค่ะ เราก็จะดูนี่นะคะ ให้มันตรงกันนะคะ เวลาเราถักนะ ค่ะ นี่นะที่ดาขีดเป็นตัวเลขไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ถักลงไปได้เลยค่ะ นิดาก็ไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันถักเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนจบแถวแล้วค่ะ สุดท้ายของแถวนี้นะคะ จากนั้นเราถัก x ค่ะ จำนวน 6x นะคะ x ตัวสุดท้ายนะคะ เราจะถักลงบนที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ คือตรงนี้ค่ะ ก็เป็นอันจบแถวที่ 4 แล้วนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะรวบนะคะ และขึ้นต้นแถวที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแพทเทิร์นกันก่อนค่ะ เราเดินทางมาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นแถวด้วยการเปลี่ยนไหมเป็นสีขาวนะคะ และถักโซ่ 3 ค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราจะถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่ 3 นะคะ ต่อไปค่ะ นับ x นะคะ 1 2 และ x ตัวที่ 3 นะคะ เราถัก x ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ นับ x ไป 2 หลักนะคะ และถักลงตรงช่องว่างระหว่าง x และ t ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนรวบนะคะ แถวนี้นะ เราจะเปลี่ยนเป็นไหมสีขาวก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ถักโซ่นะคะจำนวน3โซ่ค่ะ แล้วนะคะ จากนั้นเราพลิกงานกลับเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่ได้เลยค่ะ จากนั้นนับหลักนะคะ 1 2 นะคะ และถัก X ค่ะ ลงหลักที่3นะคะ ต่อไปนะคะ นับ 1 2 นะคะ และ 3 ค่ะ ลงในช่องนี้นะคะ เราจะถัก F ลงช่องนี้ค่ะ เราจะถัก F 2 ตัวลงในหลักนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะถักโซ่2โซ่นะคะ ตามแพทเทิร์นสีเหลืองด้านล่างเลยค่ะ และเราก็จะถัก F นะคะ 2 ตัวนะคะ ลงในหลักนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ F 2 ตัวในหลักเดียวนะคะจำนวน 7 คู่ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะถัก F 2 ตัวในหลักเดียวตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ระหว่างตัว F และตัว X นะคะ เราก็ถักลงไปเลยค่ะจำนวน 2 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะให้เรานับ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ ถัก X ค่ะ จากนั้นนับ 1 2 นะคะ 3 ค่ะตรงนี้นะ แต่เราถักลงไปในนี้ค่ะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ จนจบแถวเลยค่ะ แต่นิดาไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดเนาะ เพราะมันก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนจบแถวค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ค่ะ เราถักแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเรานับ 1 2 3 นะคะ ถัก X ค่ะ ต่อไปปลดเข็มกลัดออกนะคะ และถัก F 2 ตัวในหลักเดียวกันค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ตัวปลอกคอค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาถักโซ่กันดีกว่าค่ะ นี่เราจะใช้สีแดงนะคะ ถักโซ่จำนวนทั้งหมด 150 โซ่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้ยาวกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มโซ่ได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ปลอกคอนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แนะนำเข้ามานะคะ เดี๋ยวถ้ามีลายแบบอื่นนิดาจะนำมาถักให้ดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ